ในสภาพจิตใจของมนุษย์ แรงบันดาลใจที่จะทำให้มนุษย์มีกำลังที่จะทำงานอะไรสักชิ้นหนึ่ง ก็คือความพอใจ ถ้ามนุษย์อยู่ในสภาพที่ไม่มีความพอใจ เลย เสียและและเสียใจแล้วจะไม่ทำให้มนุษย์เฉยชา หรือ ทำแต่ในหน้าที่ ไม่มีความกระตือรือร้น นี่มันก็อยู่ที่ว่าเขารู้จัก ในสิ่งที่เขากระทำหรือไม่ ถ้าเขารู้จักเขาก็ควรจะพอใจ นั่นเขาควรจะต้องศึกษาสิ่งที่เขาจะทำให้ให้รู้ว่ามันมีค่า มีค่าน่าทำควรทำและเราทำได้ด้วย แล้วความพอใจมันก็จะเกิดขึ้นเอง ที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานั่นนะ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้ เป็นสิ่งที่เพิ่มได้ ขอให้ไปศึกษาคิดนึกในทำนองที่มันจะเพิ่มฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาที่เรียกว่าอิทธิบาท แล้วก็ทำงานสนุกไปเลย ไม่มีความเฉื่อยชา ความพอใจเป็นจุดตั้งต้น ต้องหาความพอใจพบความความน่าพอใจพบในสิ่งที่เราทำ มันจะชักจูงให้คุณธรรมอื่นๆ ฉันทะมูลกาสัพเพธัมมา พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูล ฉันทะคือความพอใจ ที่มันมีปัญหาอยู่ว่าความพอใจนี่เป็นความพอใจของความโง่หรือของความฉลาดนั่นต้องระวัง ให้มันเป็นความพอใจความฉลาดคือมีปัญญา นั้นฉันทะความพอใจต้องประกอบอยู่ด้วยปัญญา และฉันทะนั้นจะไปรอด ถ้าเป็นฉันทะของกิเลสมีอวิชชาแล้วจะไปไม่รอด มันจะดึงไปทางที่ตกต่ำเสื่อมทรามและล่มละลาย นั้นรีบศึกษา ให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงในสิ่งนั้นๆจนเกิดความแน่ใจว่า ดีแน่ เป็นที่พอใจแน่ฉันทะก็เกิดเอง มันก็ทำงานสนุก จากคำ